บัดนี้จะได้นำเกี่ยวกับเรื่อง อานิสงส์การปิดทองพระพุทธรูป มาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้รับฟังกัน เราได้สร้างพระพุทธรูป ขึ้นเพื่อเป็นองค์แทน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และผู้มีศรัทธา ก็ได้มีความประสงค์ ที่จะปิดทองพระพุทธรูปนั้น การปิดทองพระพุทธรูป ถ้าจะกล่าวกันโดยผล ย่อมอำนวยประโยชน์เป็นอเนกประการ คือเมื่อบุคคลนั้นไปบังเกิดในภายภาคหน้า จะมีชวีวันอันบริสุทธิ์ผ่องใส ดุจทองคำธรรมชาติ ปราศจากมลทินคือไฟฟ้า เป็นที่ต้องตาต้องใจของหมู่ชน ที่ได้ทัศนา ทั้งเป็นผู้บริบูรณ์ด้วยธนสารทรัพย์อันเป็นแก่นสาร เรื่อง ที่จะได้นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังในวันนี้ คือท่านกล่าวไว้ในอดีตการล่วงแล้วมา มีกษัตริย์พระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่า มหารัฐราช ครองราชสมบัติในสักราชวดีนคร พระองค์เป็นคนสัมมาทิฏฐิ มีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา พระองค์มีพระสหายซึ่งไม่เคยเห็นหน้ากัน พระองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าปัญจาลราช ซึ่งเสวยราชสมบัติในปัญจาลราชนคร ท่านเป็นคนมิจฉาทิฏฐิ คือมีความเห็นผิด ไม่นับถือพระพุทธศาสนา การต่อมาพระเจ้าปัญจาลราชส่งผ้ารัตนกำพลผืนหนึ่งมาถวายพระเจ้ามหารัฐราช พระเจ้ามหารัฐราชทอดพระเนตรเห็นผ้ารัตนกำพลนั้นแล้ว จึงมีพระราชโองการตรัสว่า พระเจ้าปัญจาลราช ผู้เป็นสหายของเรา ได้ส่งผ้ากำพล มีราคามากมาให้เรา ควรที่เราจะส่งแก้วอันประเสริฐ ไป มอบให้แก่สหาย จะเป็นการสมควร เมื่อดำริชนี้แล้ว ก็เห็นว่าแก้วชนิดอื่นที่จะประเสริฐไปกว่าพระพุทธรัตนะ นี้หามิได้ จึงตกลงพระทัยจะส่งแก้วคือพระพุทธรัตนะไปถวาย พระเจ้ามหารัฐราชทรงดำริดังนี้แล้ว ให้เขียนรูปพระปฏิมากรลงในแผ่นทองคำ ครั้นนายช่างเขียนสำเร็จแล้ว จึงรับสั่งให้อำมาตย์เชิญพระปฏิมากร ลงสู่เรือสำเภา ให้ทูตนำไปส่ง พระปฏิมากรไปยังเมืองของพระสหายนั้น ขณะนั้นท่านกล่าวว่าแก้วทั้งหลายอันเกิดในมหาสมุทรมีสีต่างๆก็ผุดขึ้นมาจากท้องมหาสมุทรลอยอยู่เหนือน้ำ เพื่อจะบูชาพระปฏิมากรนั้น พื้นน้ำวิจิตรไปด้วยแก้วเจ็ดประการ งามดุจพื้นแห่งภาชนะทอง ดอกประทุมทั้งหลายมีสีห้าประการ ก็ผุดขึ้นมาเหนือแผ่นน้ำ พญานาคทั้งหลายพร้อมทั้ง บริวารก็ออกจากนาคพิภพ ขึ้นมาทำการสักการะบูชา ฝ่ายเทพพยดาทั้งหลายก็เรี่ยรายดอกไม้ทิพย์ ลงจากอากาศเบหา ราชทูตไปถึงกรุงปัญจาลราช จึงเข้าไปถวายบังคมบรมกษัตริย์แล้ว กราบทูลซึ่งอัศจรรย์อันนั้น สมเด็จพระเจ้าปัญจาลราช ได้ทรงฟัง ก็มีพระทัยโสมนัสปรีดาปราโมทย์ยินดียิ่งนักจึงทรงดำริว่า พระสหายของเรายังให้ช่างเขียนรูปพระปฏิมากร ส่งมาเป็นเครื่องบรรณาการ จำตัวเราจะกระทำสักการบูชา ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านั้นสองเท่า สมเด็จพระเจ้าปัญจาลราช จัดเครื่องสักการบูชาเป็นอันมากสำเร็จแล้ว จึงเสด็จแวดล้อมไปด้วย เสนาอามาตย์ ครั้นถึงแล้วจึงถวายนมัสการ แล้วบูชาด้วยสุคนธบุปผามาลา ประทีปธูปเทียน เสด็จลงไปในแม่น้ำเพียงพระศอ ทอดพระเนตรพระปฏิมากรแล้วมีพระทัยโสมนัสปรีดา เปล่งวาจาว่า พระพุทธเจ้าข้าเกล้ากระหม่อมฉันขอถึงพระองค์ว่าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทราบเถิดว่า กระหม่อมฉันเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา ในการครั้งนั้นสมเด็จอมรินทราเทวราช กับหมู่เทพยดาทั้งหลาย จึงพากันมานมัสการสักการะบูชาอยู่บนเวหาส พวกมนุษย์ก็แลเห็นเทพยดา พวกเทพยดาก็แลเห็นพวกมนุษย์พระเจ้าปัญจาลราชได้ทอดทัศนาการเห็นปาฏิหาริย์ ก็มีพระทัยสมนัสปรีดา จึงร้องนิมนต์ขึ้นว่าพระพุทธเจ้าข้า ข้าพระบาทขออัญเชิญพระพุทธองค์ จงเสด็จลงมาประดิษฐาน บนธรรมทอง อันตกแต่งไว้ดีแล้วนี้เถิด แล้วท้าวเธอพร้อมด้วยพลนิกาย นำพระพุทธปฏิมากรไปประดิษฐานไว้ในพระราชมณเฑียร แล้วบูชาด้วยประทีปธูปเทียนชวรา แล้วจึงตรัสเป็นคาถาว่า ข้าพระพุทธเจ้าถึงแล้วซึ่งพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าและพระสงฆ์เจ้าว่าเป็นที่พึ่ง ข้าพเจ้าเป็นอุบาสกมีจิตเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากทุกขภัยในสงสารเถิด สมเด็จพระเจ้าปัญจาลราช จึงให้ราชบุรุษ นำเอาแก่นจันทร์อันมีราคาเป็นอันมากมา แล้วจึงรับสั่งหานายช่าง มาให้กระทำเป็นรูปพระปฏิมากรสำเร็จแล้วพระองค์ก็รับสั่งให้ราชบุรุษ เที่ยวประกาศไปในพระนครว่า ชนชาวพระนครทั้งหลายจงมาปิดทองพระพุทธรูป ร่วมกับพระมหากษัตริย์เถิด ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นบุรุษเข็นใจอยู่ในเมืองนั้น มีภรรยาชื่อว่าสุชาดา มีบุตรชื่อว่าเรวตะกุมาร เมื่อพระโพธิสัตว์ได้ยินราชบุรุษทั้งหลายประกาศมาดังนั้น จึงดำริว่า ควรตัวเราจะทำซึ่งกองการกุศลไว้ เป็นที่พึ่งแก่ตนในภายภาคหน้า เดี๋ยวนี้เราก็เป็นคนเข็นใจ จะได้ทองที่ไหนมาปิดพระพุทธปฏิมากรหนอ จึงเห็นว่า ควรเราจะขายตัวเองให้เป็นทาสเถิด จึงจะได้ทรัพย์มาซื้อทอง พระโพธิสัตว์ดำริฉะนี้แล้ว จึงบอกแก่ภรรยาและบุตรว่า ดูก่อนเจ้าสุชาดาและพ่อเรวตะ เราจะขอลาเจ้าทั้งสอง ไปขายตัว เอาเงินมาซื้อทองปิดพระปฏิมากรกับพระมหากษัตริย์ นางสุชาดาได้ฟังสามีกล่าวดังนั้น หวั่นไหวมิอาจจะอดกลั้นน้ำตาไว้ได้ จึงมีวาจาว่าข้าแต่นาย ตัวข้าพเจ้านี้เป็นภรรยาของท่าน เรวัตกุมารก็เป็นบุตรของท่าน ท่านจงนำข้าพเจ้ากับเรวัตกุมาร ไปขายในตระกูลอันมั่งคั่ง แล้วจงเอาทรัพย์ไปทำการกุศลให้สบายเถิด พระโพธิสัตว์ได้ฟังภรรยากล่าวดังนี้ถึงสามครั้ง ก็ให้บังเกิดความสังเวชสลดใจ แล้วก็ให้สาธุการ แล้วพระโพธิสัตว์ได้พาบุตรภรรยาไปขายไว้ในตระกูลที่มั่งคั่งตระกูลหนึ่ง ได้ทรัพย์แล้วจึงจัดแจงไปซื้อทองมาให้นายช่างทองตีแผ่เป็นแผ่นๆ ครั้นแล้วจึงถือทองไปสู่ปัณณศาลา ที่ประดิษฐานพระปฏิมากร ข้าแต่ท่านทั้งหลาย บัดนี้ข้าพเจ้าหวังจะปิดทองพระพุทธปฏิมากร ราชบุรุษทั้งหลายจึงว่าดูก่อนวิริยบัณฑิต พระมหากษัตริย์ยังไม่ได้ปิด ต้องรอให้พระมหากษัตริย์ ทำพิธีก่อน พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นก็บังเกิดความสลดใจ จึงมีวาจาว่า ความปรารถนาของเรามาขาดสูญเสียแล้ว ครั้นแล้วจึงเข้าไปสู่ศาลาอีก ราชบุรุษทั้งหลายก็ฉุดคล้าวิริยบัณฑิตออกมา มนุษย์ทั้งหลายอื่นจึงว่า ข้าแต่ท่านวิริยบัณฑิต ถ้าว่าท่านปรารถนาจะปิดทองพระพุทธปฏิมากรแล้ว จงไปกราบทูลแก่พระมหากษัตริย์ก่อน พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นแล้ว จึงถือเอาทองเข้าไปสู่ที่เฝ้า แล้วกราบทูลว่า ข้าพระองค์ขอพระราชวโรกาส ข้าพระองค์มีความประสงค์จะปิดทองพระพุทธปฏิมากร ขอพระองค์จงทรงอนุญาต ให้กระหม่อมฉันด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า พระเจ้าปัญจาลราชได้ทรงฟังพระโพธิสัตว์กราบทูลดังนั้น ปรารถนาจะทดลองพระโพธิสัตว์ จึงมีพระราชโองการตรัสว่า ดูกรท่านวิริยบัณฑิต ถ้าพระพุทธปฏิมากร พูดกับท่าน ท่านจงปิดทองเถิด ถ้าพระพุทธปฏิมากรไม่ได้พูดแก่ท่าน ท่านอย่าได้ปิด วิริยบัณฑิตโพธิสัตว์ได้ยินพระราชโองการตรัสดังนั้น จึงรับพระราชโองการ แล้วยกทองขึ้นเหนือเศียรเกล้า แล้วไปสู่ปัณณศาลาพระพุทธปฏิมากร พระบรมโพธิสัตว์เจ้า วางทองลงใกล้พระพุทธปฏิมากร แล้วกราบลงแทบฝ่าพระบาท แห่งพระพุทธปฏิมากรนั้น ยกอัญชลีกรขึ้นเหนือเศียรเกล้า เมื่อจะสรรเสริญคุณพระพุทธปฏิมากร จึงกล่าวเป็นบทพระคาถาว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ถ้าว่าพระองค์มิได้ตรัสแก่ข้าพระเจ้า ข้าพระเจ้าก็จะทำกาลกิริยาคือตาย แทบพระบาทยุคนแห่งพระองค์ในบัดนี้ ในขณะนั้นเทพยเจ้าผู้รักษาพื้นปัตตภี จึงเข้าไปสิงอยู่ในพระพุทธปฏิมากร ในขณะนั้นพระรัศมีหกประการ ก็ซ่านออกจากพระสรีระกายแห่งพระพุทธปฏิมากร พระพุทธปฏิมากรก็เปิดพระโอษฐ์ตรัสว่า สาธุวิริยะ ดูก่อนท่านวิริยะบัณฑิต ท่านมีใจอันเชื่อมั่นแท้ ขอท่านจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์พิจารณาดูทองเห็นว่าจะไม่พอ จึงดำริว่า เราจะทำไฉนหนอจึงจะได้ทองมาเพิ่มเติมอีกในวันนี้ บุคคลผู้ใดหนอ อาจสามารถจะทำเนื้อหนังของเราให้เป็นทองได้ เราจะบริจาคซึ่งตนเอง เมื่อวิริยะบัณฑิตหนอพุทธางกูล ดำริฉนี้แล้ว พื้นแผ่นพระธรณีอันหนาแน่นได้สองแสนสี่หมื่นโยชน์ ก็กำปนาตหวาดหวั่นไหว ร้อนไปถึงสมเด็จอมรินทราธิราช สมเด็จอมรินทราธิราชพิจารณาก็ทราบเหตุ จึงเนรมิตเพศเป็นนายช่างทองมายืนอยู่ตรงหน้า พระโพธิสัตว์ได้เห็นแล้วจึงถามว่า ท่านเป็นใคร ท้าวสหัสนัยตอบว่า เราเป็นนายช่างทอง พระโพธิสัตว์จึงกล่าวว่า ดูก่อนนายช่างทอง ท่านอาจทำเนื้อหนังมนุษย์ให้เป็นทองได้หรือไม่ ท้าวสักกะจึงรับว่าทำได้ พระโพธิสัตว์จึงว่าถ้าท่านทำได้ ข้าพเจ้าจะตัดซึ่งเนื้อหนัง ออกให้ท่านทำ แล้วพระโพธิสัตว์ก็ร้องประกาศแก่เทพพยดา เพื่อประโยชน์แก่การขอซึ่งศาสตราวุธ ที่จะเชือดซึ่งเนื้อหนังว่า ดูก่อนหมู่อมรเทพพยดาทั้งหลาย มาดแม้นว่าข้าพเจ้าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ขอให้อาวุธตกลงมาณกาลบัดนี้เถิด ในลำดับนั้นศาสตราวุธ ก็ตกลงมาเฉพาะหน้าพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์ก็จับเอาอาวุธเชือดเนื้อหนังของตนเอง จนตราบเท่าปิดทองสำเร็จแล้ว จึงบังเกิดความโสมนัสปรีดา หมอบลงแทบบาทมูลพระพุทธปฏิมากร แล้วก็สลบลงณที่แห่งนั้น ลำดับนั้นสมเด็จอมรินทราธิราช จึงหยิบเอาทิพยโอสถ มาชโลมทาสรีระแห่งพระบรมโพธิสัตว์เจ้า พระบรมโพธิสัตว์เจ้าก็รอดพ้นจากความตาย มีสีกายดุจสีทอง ด้วยอานุภาพของท้าวสักกะเทวราช และด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลมาช่วยดลบันดาล ลำดับนั้น ท้าวสักกะจึงตรัสว่า ดูก่อนท่านวิริยะบัณฑิต ท่านจักได้ตรัสเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเป็นแน่แท้ ครั้นตรัสดังนี้แล้วก็เสด็จกลับไปยังวิมาน จากนั้นพระเจ้าปัญจาลราชและฝูงประชาชนทั้งปวง จึงกระทำสักการะบูชาแก่พระโพธิสัตว์ แล้วแบ่งสมบัติให้พระโพธิสัตว์เป็นอันมาก พระโพธิสัตว์จึงนำทรัพย์นั้นไปไถ่เอาบุตรภรรยา แล้วก็มาเสวยสุขด้วยกัน ตราบนานเท่านาน ครั้นดับขันแล้วก็ขึ้นไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต เสวยสมบัติทิพย์อยู่ชั่วกาลนาน ท่านสาธุชนทั้งหลายพระเจ้ารัฐราช ครั้นสิ้นชีวิตกลับชาติมาเกิดเป็นพระสารีบุตรเถระเจ้า และพระเจ้าปัญจาลราช กลับชาติมาเกิดเป็นพระอานนท์พุทธอนุชา ราชทูตนั้นก็คือพระมหาโมคคัลลานะ ท้าวสักกะเทวราชก็คือพระอนุรุทธะเถระเจ้า วิริยะบัณฑิต กลับชาติมาเกิดเป็นเราตถาคต ในบัดนี้แล ดังเรื่องที่อาตมาภาพได้นำมาแสดง ให้ท่านทั้งหลายได้ฟัง ก็พอจับใจความได้ว่าการ ปิดทองพระพุทธรูปนั้น มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาล ล่วงนานมาแล้ว และในปัจจุบัน เราก็จะเห็น ตามวัดวาอารามต่างๆได้บอกบุญ กับญาติโยมผู้มีศรัทธา ปิดทองพระพุทธรูป และนักปราชญ์โบราณท่านก็ได้แสดงไว้ว่าการปิดทององค์พระในส่วนต่างๆให้อานิสงส์ด้านใดบ้างท่านก็ได้แยกเป็นส่วนๆดังนี้ หนึ่ง ผู้ติดทองพระเศียร ย่อมได้อานิสงส์คือความจำดี มีสติปัญญาเป็นเลิศฉลาดหลักแหลม สอง ผู้ติดทองพระพักตร์คือใบหน้า ย่อมได้อานิสงส์มีความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน ไร้ซึ่งอุปสรรคใดๆ สาม ผู้ปิดทองพระอุระคือหน้าอก ย่อมได้อานิสงส์คือ เป็นที่ถูกอกถูกใจ และเป็นที่รักใคร่ ใครเห็นก็เอ็นดูเมตตา สี่ ผู้ปิดทองหลังองค์พระพุทธรูป ท่านว่าย่อมได้อานิสงส์คือ จะช่วยให้มีผิวพรรณดี มีความผ่องใส และมีสง่าราศี ห้า ผู้ปิดทองพระนาภี คือสะดือ ท่านว่าย่อมได้อานิสงส์ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุน และได้รับการเลี้ยงดูปูเสื่อเป็นอย่างดี หก ผู้ปิดทองพระอุทรคือท้อง ย่อมได้อานิสงส์คือจะช่วยให้ร่ำรวยมั่งมี อุดมสมบูรณ์ อีกทั้งยังทำให้มีโชคมีลาภ เจ็ด ผู้ปิดทองที่พระหัตถ์ ท่านว่าย่อมได้อานิสงส์มีอำนาจบารมี เป็นที่น่าเคารพยกย่อง แปด ผู้ปิดทองที่พระบาท ท่านว่าย่อมได้อานิสงส์คือ ช่วยให้ชีวิตพบเจอแต่ความราบรื่น ความสมบูรณ์เพียบพร้อม เก้า ผู้ปิดทองฐานรองพระพุทธรูป ท่านว่าย่อมได้อานิสงส์ ช่วยให้เรามีชีวิตที่มั่นคงแข็งแรง เจออุปสรรคอะไรก็ไม่ย่อท้อ อย่างนี้เป็นต้น ดังที่ได้แสดงมา ฉะนั้นในที่สุดแห่งการกล่าว เกี่ยวกับเรื่องอานิสงส์ การปิดทองพระพุทธปฏิมากร หรือพระพุทธรูป มาก็เห็นว่า พอสมควรแก่กาลเวลา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุลังวา สักเคสุวา ยังรัตนังปณิตังนะโนสมังอัตถิ ตถาคเตนะอิทัมปิ พุทเทรัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ อันมีคำแปลว่า ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอันใดอันหนึ่ง ในโลกนี้ หรือโลกอื่น หรือแก้ววิเศษในสวรรค์ ที่จะประเสริฐเสมอกับ พระพุทธเจ้าไม่มี ด้วยสัจจวาจาพุทธภาษิตนี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ